สวัสดีครับ พวกเราทีม Your Answer จากโรงเรียนมัธยมตากสินระยองนะครับ พวกเราได้ทำโปรเจกต์เครื่องตรวจจับการเย็บหน้ากากอนามัยเชิงลึกมานะครับผม โดยมีโจทย์ว่าทำการตรวจสอบว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมีการเย็บถูกต้องหรือไม่ โดยเทคนิค AI ที่เราใช้นะครับ ก็คือว่าอันนี้คือภาพ Input เข้ามา จากนั้นขั้นตอนแรกเราก็ตรวจสอบว่าอันเนี้ยเป็นแมสหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ไปขั้นตอนต่อไป ถ้าเป็นแมสเราก็ทำการพอตมุมนะครับจากกรอบที่ตีมาจาก AI ตัวแรก จากนั้นแต่ละมุมเนี่ยก็จะทำการสร้างกรอบขนาดเล็กมา 4 กรอบแล้วแทนแต่ละมุม เราก็ได้ 4 ภาพมา จากนั้นนำ4ภาพเนี่ยมาประกอบกันนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นรูปใหม่มาที่เห็นชัดขึ้น แล้วก็ปรับ contrast ให้ชัดขึ้นครับ จากนั้นก็ให้ AI ตรวจนะครับว่าผ่านหรือเปล่า พอ AI ตรวจนะครับ ถ้าเกิดว่า part เนี่ยไม่ครบ 4 มุมนะครับผมก็ถือว่าไม่ผ่านก็ให้แขนกลนะครับหยิบออก แต่ถ้าครบ 4 มุมนะครับก็ผ่านนะครับผม โดยถ้าเมื่อไม่ผ่านนะครับเราก็จะบันทึกไว้ใน Google Sheet นะครับผม ต่อมานะครับนี่คือว่าภาพ input เข้ามานะเป็น1,000พิกเซลคูณ500พิกเซลนะครับ กับภาพที่เราสร้างมาใหม่ครับจากรูปภาพเดิมได้300คูณ200พิกเซลครับ สังเกตว่าจะลบ noise ต่างๆออกแล้วครับให้เห็นแค่มุม ซึ่งทำให้สามารถการันตีได้เลยครับว่ามีมุมทุกมุมแน่ๆนะครับผม อันนี้เป็นฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ก็มุมที่ผิดพลาดนะครับผม แล้วก็เราสามารถตรวจจับมุมที่ผิดพลาดแล้วก็บันทึกมาใน Google Sheet ได้แบบเรียลไทม์นะครับผม แล้วก็สามารถพอดดูนะครับว่ามุมไหนนะครับที่ผิดพลาดเยอะหรือน้อยที่สุดนะครับผมเอาไว้เวลาในการปรับปรุงเครื่องจักรครับ ต่อมาเป็นการทดสอบนะครับผม
ครับผมก็ในส่วนของการทดสอบการทำงานนะครับก็คือในหน้าของ UI เราเนี่ยจะสังเกตได้ว่า LED ทางซ้ายก็คือเป็น LED ในส่วนของ Machine เอาไว้บอกสถานะของ Machine นะครับแล้วก็เราเนี่ยได้สร้างระบบขึ้นมานะครับก็โดยจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ส่วนด้วยกันในส่วนของระบบบรรทัดแรกเนี่ยก็จะเป็นการทำในส่วนของการทำงานหลักแล้วก็ในบรรทัดที่2เนี่ยก็จะเป็นการreset ข้อมูล total pass และ bad นะครับ แล้วก็ในส่วนที่3เนี่ยจะอยู่ข้างหลังตัวของ reset นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของ backend แล้วก็ตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นการส่งข้อมูลที่ผิดพลาดไปยัง Google Sheet นะครับ แล้วก็เมื่อเรากด Analysis เนี่ยก็จะทำให้โชว์ค่าmass ที่ bad เนี่ยออกมานะครับว่ามีตรงไหนผิดพลาดบ้างครับผมก็เราสามารถเอาค่าตรงนี้มาปรับปรุงได้ครับผมครับก็ในส่วนของการทดสอบก็มีแค่นี้ครับ
ครับสำหรับจุดเด่นและประโยชน์นะครับ หนึ่งก็คือเราสามารถคัดแยกหน้ากากได้ว่า เย็บถูกต้องหรือเย็บไม่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็วครับสอง IU ใช้งานได้ง่ายและวางรูปแบบอย่างเป็นระบบครับ สามแสดงตัวเลขจำนวนและชิ้นงานทั้งหมดและจำนวนชิ้นงานที่ผ่านและไม่ผ่านได้แบบเรียลไทม์ครับ สี่ระบบตรวจจับดีกว่าการตรวจจับแบบธรรมดาทั่วไปด้วยเทคนิคการขอบรูปภาพให้แต่ละมุมมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ห้า มีแขนกลสำหรับการคัดแยกหน้ากากที่ไม่ผ่านออกจาก การผลิตครับ หกระบบตรวจจับสามารถตรวจสอบได้ว่ามุมไหนที่เย็บไม่ดี เจ็ดสามารถบันทึกข้อมูลมุมที่เย็บไม่ดีลงบน Google Sheet ได้แบบเรียลไทม์ครับเจ็ดวิเคราะห์ผลว่ามุมที่เย็บไหนผิดบ่อยที่สุด ทำให้สามารถปรับปรุงเครื่องจักรได้อย่างถูกต้องครับ
ครับสำหรับกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ